เอาเหยียบ เหยียบลูกเหยียบ เอา เอา ตึ๊ด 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 เอา มองกล้อง มองกล้อง มองกล้องเลย มองกล้อง อ่ะ อ่ะ คันนี้ อ่ะ ตึ๊ด อ่ะ ชึด อ่ะ ปั่นจักรยานบัดนี้ เอา ถีบ เอา ถีบลูก ถีบ เอา ถีบ เอา ถีบ เอา ถีบ เร็ว เร็ว เอา ถีบ ชิว เอา ถีบ เร็ว เร็ว เอา ถีบ เออ เอา ถีบ ถีบจักรยานเนี่ย อู้ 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 พวกหลานก็เก่งแท้ โอ้ ลูกหลานก็เก่งแท้ ป๊าดเถอะ ป๊าดเถอะ ถีบจักรยานเก่งแท้เว้ย ป๊าดจิโธ ป๊าดจิโธ <laughs> ป๊าดจิโธ อีป๊าดจิโธ อีโธเต็งโธ กะอีโธเต็งโธ โธเต็งโธ กะอีโธเต็งโธ เอา เอาเร็ว เอา อึ๊บ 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 เอา อึ๊บ อึ๊บ เอา อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ อ่ะ ฮะ อย่าเล่นน้ำลายนี่ล่ะ เอา เอาเร็ว อึ๊บ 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 เร็ว อึ๊บ เอา อึ๊บ เอา สองขาไหม เออ สองขา เอา ยันลูก ยัน เอา ยัน อึ๊บ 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 เร็ว อึ๊บจิ อึ๊บจิ อึ๊บ เอาจิ เอาจิ เอา เอาเร็วเร็ว เอา ยัน เอา ยันเร็วชู เอา ยันเร็วชู เอา ยันเร็วชู ยันเร็วชู เอา ยันเร็วชู ยันเด้อชู เด้อชู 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 เอา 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 ขับรถเร็ว เอา ขับรถเร็ว เอา เอา ขับรถ ขับจักรยานเร็ว ขี่จักรยาน เอา เออ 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 สิก้มเบิ่งหยังบัดทีนี้